อ่านะครับ วันนี้นะครับก็เรามาเจอนะครับมาทำรถ นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับ มาให้ทำรถนะครับ นะครับ ตัวเป็นของ Yamaha นะครับ ตัวเมกนะครับ ตัวนี้ก็ดูจากสภาพครับ ดูครับตัวโช้คนะครับ แกนล้อ นะครับ ตัวเบรก สายต่างๆ เนี่ยนะครับ ขาดหมดแล้ว คืออาการของรถตอนนี้ครับ ล้อหน้านะครับล้อหน้าไม่หมุนนะครับล้อหน้าไม่หมุนเลย น่าจะเบรกติดนะครับอันที่สองเครื่องสตาร์ทไม่ติดครับ เรามาดูสภาพเครื่อง นะครับ คือตอนเนี้ย นะครับ ผมได้ทำการถอดคาบูมาแล้ว นะครับทำการถอดคาบูมาล้างนะครับ ตอนนี้ก็ ล้างแล้วนะครับ อุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวจะขัดทำความสะอาดอีกทีนึง อันนี้คือล้างน้ำมันแช่ไว้ก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวต้องมาขูดพวกเศษ ต่างๆ เศษตะเกียงให้เลี่ยม นะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง นะครับ ผมยังไม่ได้ล้าง นะครับ เดี๋ยวจะลอง ติดระบบดูก่อนนะครับ ว่า ประกอบล้างคาบูไปแล้วเนี่ยนะครับ ใส่น้ำมันไปแล้ว นะครับ เครื่องมันจะติดไหม แต่ตอนนี้เครื่องสตาร์ทกดลงหมด นะครับ กดลงได้ปกตินะครับ ก็ จากน้ำมันอะไรก็ไม่มีเลยนะครับ น้ำมันในคาบูเนี่ย นะครับ น้ำมันบูดนะครับ ก็คือ ไม่อ่าไม่มีกลิ่นของแอลกอฮอล์เลยนะครับ เป็นน้ำ เหนียวเหนียวนะครับ ก็คือน้ำมันเน่า นะครับ ผมก็ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวเข็มต่างๆนะครับ ก็ นะครับ ใช้สายไฟยางรูหมดแล้ว นะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วแต่ยังเดี๋ยวต้องล้างอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะทำการประกอบ อันนี้ผมก็จะมาไล่นะครับ ตัวระบบถังก่อน ดูจากตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะมีรอยนะครับ รอยรั่ว นะครับ รอยรั่ว นะครับ ว่าเนี่ยน้ำมันเนี่ย ก๊อกน้ำมันตัวเนี้ยนะครับ มีรอยรั่วเกิดขึ้นตรงหน้าสัมผัสของแผ่นไดอะแฟรม ตัวนี้ นะครับ น่าจะมีปัญหารั่วอาจจะต้อง อ่าทำการเดี๋ยวเช็คดูก่อนถอดมาดูก่อนว่ามันขันไปแล้วเนี่ย ขันให้มันแน่นขึ้น มันจะรั่วไหมแต่ตอนนี้รั่วอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาเช็คสายสายน้ำมันครับ ว่า ท่อน้ำมันตัวเนี้ย มันตันไหมนะครับ น้ำมันมันสามารถไหลไหลไหมครับ ไหลออกทางจะเข้าคาบูได้ไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อดูดของเขานะครับ เดี๋ยวผมก็จะสตาร์ท ทำการสตาร์ทดูว่าน้ำมันมันไหลไหมครับ ถ้าไหลแสดงว่าระบบยังดีอยู่เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนสายยาง กับกรองนะครับ หรืออาจจะยังไม่เปลี่ยนเอาให้เครื่องติดได้ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับ เพราะยังไม่ได้เช็ค นะครับ พวกฝาสูบอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับอ่ะดูจากสภาพแล้วน่าจะเก็บไว้นานเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ท นะครับ เพื่อเพื่อดูว่าน้ำมันมันมา อ่าตามระบบไหมครับ ตัวนี้คือท่อดูดเรานะครับ อันนี้คือ น้ำมันไหลนะครับค่อนข้างที่จะน้อยเดี๋ยวผมก็จะทำการแก้ไข นะครับ เดี๋ยวมันต้องใช้เวลาในการตรวจเช็ค สักสักครู่นะครับสักพักหนึ่งเลยแหละ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำ นะครับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูผลว่ารถคันนี้ จะทำติดไหมนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวชมต่อครับสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับหลังจากคลิปแรกได้ดูอาการเบื้องต้นไปนะครับ ก็ได้ทำการ นะครับล้าง คาร์บูเรเตอร์ แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับล้างคาร์บูเรเตอร์เรียบร้อย นะครับ ปัญหาก็คือพอจะสตาร์ทเครื่องครับ สายคันเร่งครับ เกิดตายนะครับก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ครับสาย สายพัง นะครับคือไม่สามารถขยับได้นะครับ นะครับ ลองดึง นะครับ ขยับไม่ได้เลย นะครับก็คือ สายคันเร่งตายนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับคราวนี้นะครับเราเราจะมาเช็คไฟที่หัวเทียนนะครับว่าหัวเทียน เนี่ยครับ จะมีไฟไหมนะครับเดี๋ยวให้ทำการทดสอบก่อน นะครับเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องลองติดเครื่องแล้ว นะครับ อ่านะครับหัวเทียนเดี๋ยวถอดมาดูก่อนว่า นะครับเขา ได้ล้างมาไหมนะครับแต่เขาบอกว่าหัวเทียนเนี่ยได้เปลี่ยนใหม่แล้ว นะครับเราจะลองเช็คดู นะครับ สภาพหัวเทียนนี่นะครับก็มี รอยแฉะนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเช็คไฟก่อน นะครับอ่านะครับเราจะทำการเช็คไฟ เจอมาครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไม่มีไฟนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนเปิดสวิตช์ยังอ่าลองเปิดสวิตช์กุญแจอ่า อ่าครับมีไฟแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวให้ เด็กใส่ ใส่คืน นะครับเดี๋ยวจะแก้ปัญหาโดยสายคันเร่งเนี่ย มันเกิด การเสียนะครับคือ สายคันเร่งตายนั่นเองนะครับไม่สามารถบิดหรือขยับสายได้นะครับ ลูกเร่งของเรามันก็ไม่สามารถขึ้นลงได้นะครับ ครับเดี๋ยว อ่าระบบไฟมาแล้ว นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะใช้ กระป๋องน้ำมันนะครับจำลอง คือตัวเนี้ย นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะต่อตรงเข้ากับตรง ของ คาบูเลยนะครับคือเส้นนี้ นะครับซึ่งก๊อกเนี่ยมีปัญหาคือรั่วซึมตั้งแต่คลิปแรกแล้วผมยังยังไม่ได้ไปทำการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะลองติดเครื่องดูก่อนอยากรู้ว่าเครื่องตัวนี้ติดไหมถ้าเครื่องติดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไล่นะครับไล่ทำระบบเบรกหน้า นะครับ เบรกหน้าอันนี้ก็ล้อไม่หมุนนะครับแล้วก็ ล้อหลังเธอไปหมุนดู นะครับ อ่าลองลองเหยียบเบรกเช็คเบรกหลังนะครับ นะครับอ่ารู้สึกว่าเบรกหลังก็น่าจะมีปัญหา นะครับคราวนี้ ผมอยากจะลองติดเครื่องดูว่ารถตัวเนี้ย เขาบอกว่าจอดมานานมากนะครับจอดทิ้งเลย นะครับก็ตอนนี้ก็ล้างคาบูไปแล้วสาย สายคันเร่งผมก็ใส่เอาไว้นะครับเดี๋ยวจะใช้วิธีการดึง ดึงจากตัวนี้เอา นะครับมันพอขยับได้นะครับ ลูกเร่งมันสามารถยกขึ้นได้นะครับสายโช้คก็ยังไม่ได้ใส่ นะครับกองผมถอดออก อ่ะนะครับเดี๋ยวจะใส่สายน้ำมัน นะครับใส่สายก่อน อ่าครับอ่าเดี๋ยวผมจะจับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวให้ นะครับนักเรียนสตาร์ทครับ อ่านักเรียนจับนี่ไว้ อ่านะครับอ่าลองสตาร์ททีครับเริ่มติดแล้ว อ่านะครับอาการก็เริ่มติดแล้วนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือสามารถ ครับอ่ะโอเค อ่านะครับ อันนี้ก็คือ เครื่องติดติดครับค่อนข้างที่จะติดง่ายเลย นะครับ ก็แสดงว่าเดี๋ยวผมก็จะไล่เช็คทำความสะอาดเครื่องตัวนี้ นะครับพร้อมกับเดี๋ยวเปลี่ยนสายคันเร่งเปลี่ยนก๊อกน้ำมันตัวนี้นะครับแล้วก็ ระบบเบรก นะครับ เบรกตายหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ ใจชื้นแล้วครับคือเครื่องติดแล้วเดี๋ยวก็จะล้างเครื่อง ให้เขาแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปหาซื้ออะไร มาทำ นะครับ นะครับเจ้าของเขาจอดทิ้งไม่นานครับดูสภาพแล้วน่าจะตากแดดตากฝน นะครับสายคันเร่งตายหมดล้อระบบเบรกเรียบร้อยหมดนะครับก๊อกตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับแต่ถังถังไม่รั่ว นะครับเดี๋ยวทำการล้างถัง นะครับ อ่าไหนเธอดูกดเกียร์ดูดิไปไหม นะครับ อ่าถอนนี้ เอาตีนเก็บ อ่าไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวค่อยไล่ดูอีกทีหนึ่ง นะครับอาจจะต้องถอดฝาแล้วลองดูน้ำมันเครื่องอีกทีหนึ่งผมไม่กล้าสตาร์ท นานนะครับเพราะว่าระบบหล่อลื่นเนี่ย พวกน้ำมันเครื่องออโตลูปเนี่ยผมยังยังไม่ได้ทำการเติมหรือทำการใส่ก็ สตาร์ทได้แค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มีความคืบหน้าผมจะลงคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับ